น้องเฟิร์นไปไหนเนี่ย น้องเฟิร์น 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 น้องเฟิร์นอยู่ไหน เอ้ยอยู่ไหน น้องเฟิร์นอยู่ไหน
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าว ไม่ได้อยู่ในฝันเนาะอ๋อหนูเพิ่งนอนไปก่อน แล้ววันนี้เราจะมาทำ Make challenge <laughs> challenge อันนี้ challenge อะไร โอเควันนี้เราจะมาระบายแข่ง ระบาย3สีนะคะทุกคนอาจจะรู้นิดนึงนะคะมาพบกับใบอู่ channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเคไปดูกับที่หนึ่งกันเลยค่ะนี่รูปที่หนึ่งของเรานะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะ นี่ค่ะเป็นรูปแบบนี้นะคะจุ๊บเริ่มเลยไม่ใช่ เริ่มต้องทำแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าเราได้รูปอะไรนะคะโอเคมาจับสีกันเลย
จับสีก่อน
สี โอ
เฮ้ยพ้อได้เว้ย
ย ได้สีเนื้อแต่หนูได้สีเนื้อ
สีเนื้อมาแล้ว
ไม่ได้สีดำ ได้สีดำ
อ่ะ
สีดำอ๋อสีน้ำเงิน
สี เอา
ขอให้ได้สีสวยเถอะ เอ๊ะทำไมสีมันแข็งจากขนาดนี้ ชุบ ชุบ
ได้ยัง
ได้สีสดใสค่ะ
สีใสอีกแล้ว
สีสดใสค่ะหนูนะคะได้สีชมพูส้มแล้วก็ น้ำเงินค่ะ
ของพ่อจ๋าสีอะไร
ของพ่อจ๋าคะ
สีดำ
หนูไม่อยากให้เขาได้สีดำเลย สีเนื้อ สีดำ แล้วก็สีนี้ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาไม่ได้สีชุดแต่เขาได้สีร่างกายนะคะ
ใช่สีชุดไม่ได้เล่นๆเลย
หรือว่าเปลี่ยนสีเอาวันนี้นะคะ
ได้อยู่
หนูนะคะก็จะมีการให้สลับสีนั่นเองนะคะ
ไม่ได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่นะ
ไม่สลับแล้ว มา
โอเคเริ่มไปดูกันเลย
เริ่มเลย มา
มาระบายสีกันเลย
ทีนี้ก็มาระบายสีกันเลย เริ่มจากสีเนื้อก่อนเลย
โอ้สีน้ำเงินอะไรเนี่ย
พอมีสีเนื้อ เรามีสีเนื้อน่ารัก แขนก็ต้องเป็นเนื้อด้วยนะ
ไม่ต้องโชว์หรอกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสีส้มก็อาจเป็นสีเนื้อได้นะคะ
ด้วยการทำอะไรลูก
ทำสีอ่อนๆทำก็จะได้เป็นสีเนื้อแล้ว
คล้ายคลึงเลยอะคล้ายเลยอะ ชุดนี้ออกจะแรดๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีแบบสีเขียวอะ สีอะไรนะสีไอ
อุ้ยสีส้มเกินไปไม่เป็นไร ต่อไปหน้าด้วยเขาบอกว่าห้ามแต่งหน้ามาโรงเรียนใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
แต่หนูได้สีผมอะไม่ได้สีผมเลยอะแต่พ่อได้สีผมอย่างเดียว
ใช่
แต่ <laughs> สีตกนะ
สีดำ
โอเค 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 โอเคแปลว่านาฬิกานะคะ
โอครอบ โปรงสีดำพอแล้ว เนาะ
แล้วโบโอ้โห
เสื้อสีขาวพอละเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
อยากให้แบบมันไม่สีมันแป๊ดเกินไป ก็เอาโบสีเขียวเอาสีเขียวเล่นโบนิดๆจะได้น่ารักน่ารัก
ใช่
ลองถุงเท้าก็สีขาว แล้วก็มี รองเท้าสีดำ นี่มันต้องมีรองเท้าด้วยใบเฟิร์นนี่
โอ้ โอ้ยไม่ต้องโชว์หรอกค่ะทุกคนรู้ว่าแต่งกายโรงเรียนมันเป็นยังไง ไอ้นี่ก็บอกอยู่ตั้งแต่ ขี้เกียจฟัง แล้วก
เสร็จ็แล้วนะคะ
สีแต่หนูยังไม่เสร็จค่ะแป๊บหนึ่งขอรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ท่านทา นี่สวยไหม สวยที่สุดในโลก
รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะโอ้รีบร้อนจัง หนูก็จะระบายสีให้สดอย่างนี้
โคตรสวย มีสีเนื้อนี่มันสวยจริงเลย อู้กระโปรงสีส้มสวยจังเลย
อาจจะก้มนิดนึงนะคะเพราะหนูเมื่อย
หนูไม่
เมื่อยอะไรก็มีเก้าอี้ มีสีแบบนี้ด้วย
สวย
แล้วเติมสีน้ำเงินนิดนึง
สวย โอเคเป็นลายกระโปรงใช่ปะ
แล้วก็ผมนะคะผมก็จะ ให้เข้มๆด้านนอกนะคะระบายสีแบบนี้ องออกมาแล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องเอาเข้มด้วยเนี่ย อุ๋งอุ๋ง ดันดาดาดันดันดันดาดาดันทำไมมันรอนานจังเลย สิ่งที่ระบายสีอ่อนๆมันก็จะปรากฏขึ้นมา
โอ้ผมมันอยู่ข้างหลังเลยลูก
ใช่ อันนี้ผมอยู่ด้านโอ๊ยทำไมพ่อไม่ระบายด้านในล่ะ
ด้านในเป็นผมด้วยเหรอ
ด้านในมันเป็นผมด้วยไม่รู้จักเคล็ด โอ้ยยืดขา จะลอกเลียนนะคะ
โอเค ร้อย สวย สวยงามตามท้องเรื่อง
การก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วย เสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จเพราะต้องเอาดินนิดนึง
แสดงว่าสีส้มนี่ทาค่อยๆนี่มันก็เป็นสีเนื้อเนาะ
ชอบ
เออ
วิธีการระบาย โอเคลืมระบายคอ เสร็จแล้วครั
เสร็จแล้วสวยมา
บ
กมา
เมื่อยขา
ให้น้องๆดูดิให้น้องๆดูดิ
นี่นะครับของหนู นี่เป็นแบบนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่อจ๋า สวยไหม
เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปกันนะคะเดี๋ยวเก็บสีกันก่อนพ่อเก็บสีให้หน่อยค่ะ เพราะพ่ออยู่ข้างอุปกรณ์ เหงื่อออกขอบอกนะหนูนั่งเหงื่อออกเลยอะ อันนี้หนูวาดด้านหลังตอนวาดผิดนะคะไม่เป็นไร โอเคโหวตกันมาได้นะจ๊ะโหวตกันมาได้นะจ๊ะโอเค โอเคอังกฤษหนึ่งโอ้ไม่ใช่ อันนี้คือสมุดวาดโลก โอเคพ่อจะวาดหน้านี้มั้ง
อือฮึ
โอเคเราไม่ต้องฉีกหรอก
ใช่แต่ว่ามันเก็บไว้
ดินสออยู่ข้างนี้จ้า จะให้จับดินสอไหมไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องดินสอมันเป็นสีเดียวอยู่แล้ว
หนูจะเอาสีแบบ
โอเค
พร้อมหรือยัง
วาดรูปอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ทุกคนคงจะรู้ว่านี่คือใคร
<laughs> ใครว่าตลกจัง
ทุกคนคงรู้ว่านี่คือ
เล็ก
นี่คือ
ว่าทำไมพ่อไม่วาดเดล เดล
นี่คือใคร
เดล
ฮ่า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  นี่คือ
เดล เฮ้ยทำไมหน้ามันใหญ่แต่ทำไมคอมันเล็กจังคะ เอาคอให้มันใหญ่หน่อยค่ะ
นะ มีกล้ามด้วยนะ ดู
ไม่ต้องโชว์กล้ามก็ได้ค่ะคุณแม่พร เดลเขาจะเป็นคนที่ตลก ใช่ไหม โอ้ยพ่อเหมือนวาดเดลเลยอะ
เดี๋ยว
รู้จักไหมทุกคนเดลอะแต่หนูวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นะกะนะกะ นะกะนะกะ
เขาไม่ใช่เดล
แต่เขาเป็น
เขาคือ
โอ้ยเขาคืออุ๋งอุ๋ง
อุ๋งอุ๋ง จอมป่วน
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวนะทุกคน ดูนี่ หน้าใหญ่แต่ชุดมันเล็กมากเลยค่ะ
ตัวเล็ก เขาคือซุปเปอร์แมน
อยากให้วาดเดล
ตัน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 มีผ้าด้วยนะ เสร็จแล้ว
เขาขาวาดให้มันเยอะหน่อย
นี่แหละสวยแล้ว จับให้ได้สีเนื้ออีกเถอะ
ทำไมอ่ะ
จะได้ทาเนี่ย
<laughs>
ผมเป็นกีบอีกแล้ว
มา นี่คือหัวของเรานะคะนี่เห็นกล่องไหม นี่ใบอุ๋ง ไปไปไป ให้พ่อวาดให้ดีกว่ามันไม่สวย
สวยแล้ว ฟาดชุด
พ่อวาดให้หน่อย มีการให้วาดด้วยหนูไปเล่นกับอุ๋งอุ๋งนิดนึงนะถ้าวาดเสร็จเดี๋ยวบอกนะคะ นี่นะคะคือของหนูที่พ่อวาดให้แต่ส่วนตัวหนูวาดเองนะคะ เหมือนเอลซ่าจริงๆจับสีขอให้ได้สีฟ้าสีเหลืองค่ะ
เรามาจับสีกันเลย โอเค
หนูอยากได้สี
เอาออกมาดีกว่า
ออกมา จะได้เห็นสีทั้งหมดนี่คือสีทั้งหมดอะค่ะ
นี่สีทั้งหมดนี่
เฮ้ยหนูอยากได้สีนี้นะคะสีนี้แล้วก็ สีในนี้
มาจับก่อน
แล้วก็สีนี้ <laughs> อยากได้
จับก่อน
หนูขอได้จับก่อน
โอเค
อยากจับก่อน เอาแถวตรงนี้ไหม อยากจับอยากจับ <laughs> อยากจับแบบดูจังแต่ไม่ดูไม่ได้
ได้ยัง
แล้ว
มา
เอา ขอให้ได้สีสวยๆเถิด
หลับตา หลับตาคนนี้
ลาตา ไม่อยาก ไหนใช่ไหม นี่ ไม่ได้สีเหลืองแต่ก็ดีค่ะได้สีเนื้อ โอเคต่อไปพ่อ
สีไหนก็ได้ อะไรไหม ฮะ
ในดีสีแดง
เฮ้ยโอ้
แต่ก็ดีนะพ่อได้สีดำสีแดงสีน้ำเงินก็ได้อยู่เนี่ยสี
โอเค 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 อืม
แดงสีแดงอยู่ตรงนี้สีน้ำเงินทั้งหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็สีแดงอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเควันนี้นะคะหนูจะให้ เพื่อนๆให้ทุกคนเนี่ย เอา ได้คนละหนึ่งสีค่ะเปลี่ยนคนละหนึ่งสีใช่ค่ะมันมีแบบนี้ด้วยนะคะโอเคของหนูก่อนเลย
เดี๋ยว
ของหนูขอสี เหลืองพ่อเอาสีอะไรคะ
อ่าฮะ ขอเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เลย
เปลี่ยนเอาสี
น้ำเอาหนูขอเอาน้ำเงิน
เนื้อ
โอเค
โอเค
ม่วงกลับไป
มานี่นะคะ
หนูได้สองสีนะคะหนูเปลี่ยนสองสี
สีเนื้อสีดำสีแดงโอเค
เย้เอาเก็บค่ะ โอเคเรามาระบายสีกันเลยพร้อมแล้วค่ะ
ซูเปอร์แมนนี่ เด่นๆก็มีหน้ามันนี่แล้ววะ ที่มันต้องเป็นสีเนื้อ
ก็คือแก๊สเงาระบายสี อยากได้สีส้ม เหนื่อย เมื่อเดี๋ยวต้องต่อไปนะ
ถ้าชอบผมสีเหลืองใช่ปะ
ใช่ บางครั้งก็สีเนื้อ บางครั้งคือไม่ต้องระบายสีทั้งหมดก็ได้ ก็ต้องได้สีเดิมโอ้
เสร็จแล้ว
รับเพิ่มเติมอีกก็ได้นะฮะ ว่าแบบพลังอ่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ ให้ยืมสีเนื้อไหม เอาปะ
ไม่เอาเขาไม่ให้ยืมกัน ตัวเล็กตัวเล็กเอลซ่าตัวเล็ก ที่จริงตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ไม่มีรองเท้า
มี ใจ ไม่มีรองเท้า
รองเท้าเขาจะเป็นรองเท้าแก้ว
โอเค
ไม่มีขนกระต่ายด้วย
กระต่ายเยอะ ผมขี้ดื้อ
แต่งหน้าให้เขาก่อน นี่เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหมลูกดู
นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี
โอเค่ ซูเปอร์แมนหน้าใหญ่
ต่อไปนะครับ ข้ามหน้า
ข้ามหน้า
ข้ามหน้านะคะ
หยุดไว้ก่อนหยุดวิดีโอไว้ก่อนมันยาว
เดี๋ยวเรานะคะ
แค่นี้นะคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
นี
เดี๋ยวเรานะคะ
่
EP 3 เอ้ย EP 2นะคะเราจะวาดรูป3กันนะคะ
โอเค
แค่นี้ก็วันนี้หนูจะมีคำถามให้ดูค่ะ รูปที่1นะคะเป็นรูปอะไรนะคะ1รูปนักเรียน2รูป คนดัง3รูปลิซ่าก่อน แล้วก็5อย่าลืมตอบคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย